เอานะครับมาอยู่ตรงนี้นะครับเคลื่อนยศเคลื่อนรถออกมาแล้วนะครับผมมาพบกับบ่าวต๋อยกกอกนะครับทำไมถึงเคลื่อนรถออกมาครับผม อ่าพอดีน้ำมันนะครับผม อ่าวิ่งได้ หนึ่งพัน กิโลแล้วนะครับต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องด่วนๆนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะมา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  อืม เอาลุงนะครับผมเอา อืม เอาแล้วนะครับผมเอาแล้วเอาแล้ว เอามาอยู่ตรงนี้นะครับผม เอาวิ่งกลับมาเลยนี่นี่ดีนะวิ่งกลับมาเลยไม่ดีดี
มีโลโก้ช่องสามด้วย
ไร้ไร้กาดมากไม่ดี
รายการ
แฟนพันธุ์แท้
อย่าประมาท
อือ
ช่องสาม
นะ
หือ
ครับผม
ครับผม
คนก็อย่าประมาทเด้อ
ครับผมกำลังดูหลังบ้านให้อยู่
ช่วงนี้ เราอาจจะไปไหนด้วยกันไม่ไม่สะดวกเท่าไหร่
ครับ
ก็ทุกคนดูแลตัวเอง
ครับผม
ดูแลที่พักตัวเองให้ดี ก็กลางวันก็แถวรั้วแถวอะไรก็ ช่วยไลฟ์สด บันทึกภาพไปหน่อย เพราะว่าเราไม่รู้มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ไม่ต้องน้อยใจว่าใครไม่ได้ไปด้วยผมพยายามที่จะไป ทำธุระ
อืม
แล้วก็พยายามที่จะ
เรา
เคลื่อนที่เร็ว
อืม
ครับผม
หมายถึงว่าเราไม่อยากจะอยู่ตรงนั้นนาน
ใช่ เราไม่อยากให้
เพื่อความปลอดภัยทุกคนนั่นแหละ ถ้าไปกันเยอะมันก็จะห่วงหน้าพะวงหลัง นะเพราะผมทิ้งใครไว้ข้างหลังไม่ได้
ครับผม
นะ ก็อย่างที่ผมบอกเมื่อวานแหละทุกคนก็อยู่ในจุด ในจุดในที่พักตัวเองพยายามอย่าไปห่างอย่าห่างที่พักตัวเองให้มาก อย่าไปห่วงตัวอื่นคนอื่นมากกว่าตัวเองนะ ทำให้ ทำให้เราปลอดภัยมากที่สุดอยู่แล้ว ลุงไม่เป็นไรหรอก
อืม
นะลุงพลไม่เป็นไรหรอกนะ
อืม
แต่ส่วนบ้าน อ่าแม่บ้านบ่าวหอมก็ให้พวกพี่อ๋อกับช่างพงนั่นแหละช่วยๆกันทำนะ คนอื่นที่มีฝีมือก็ช่วยกันทำก็ได้
ยืมสายไฟก่อนนะคะลุงตอนนี้
ยืมได้เลยยืมได้เลยบ้านผมก็ไม่ปิด แอดมินก็อยู่นะฮะใครเข้าใครออกก็ เป็นหูเป็นตาให้หน่อยแล้วกัน
อืม เดี๋ยวดูให้ดู หลานไม่ได้ไปใช่ไหม น้ำมนต์ไปบอก
ไม่ได้ไปน้องเขาอยู่ในบ้าน
อ๋อ
จริงๆเขาจะเปิดเทอมวันนี้แหละเขาจะไปวันนี้แต่คุณครูเขาขอแสดงความไอ้นี่ให้แสดงความคิดเห็นเข้าไป
อืม อืม
จะไปก็ได้หรือยังไม่ไปก็ได้
เดี๋ยวดูให้
ถ้าไม่ไปก็เรียนออนไลน์ที่บ้าน มีใครถามอะไรไหม
ไม่มีให้ดูลุงดูแลตัวเองแล้วกัน
นะ
เอง
สงสัยสงสัยสอบถาม
ไม่จบ
ผิดขอโทษขอบคุณ
ขอบคุณครับ
จบ การอยู่รวมกันมีแค่นี้
จบ ครับผม
ครับผม
ถ้าไม่มีอะไรถามผมไปแล้วผมไป
ครับ
ครับผม
ทำธุระให้เสร็จ
ไปลุงไปทำธุระเดินทางปลอดภัย
ปลอดภัยครับผม
คุณจิมได้ยังของ ป้าแตนให้ยัง คนที่อยู่บ้านก็เป็นคนที่ผมไว้ใจทั้งหมดนั่นแหละ
เดี๋ยวดูหลัง
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็พวกเราก็ต้อง ดูแลตัวเองให้มากๆนะ โอเคไหมต้นฮัก
ครับผม
ที่ บ่าวต้อย
ครับผม
โจ้ยกจอก นะพี่พี่ราน นอนหลับฝันดีไหมบ้านใหม่
ครับผม
พี่ดูนาพาไปดูย่าหนิงนะโกโกไลท์
ไปลงไปค่ะ
นะครับก็เป็นบรรยากาศ ก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ
เดี๋ยวพาไป หมอหนุ่มนะพี่ซีซี
ครับผม
บ่าวอุดร ย่าสมอน นะ ใครอีกอ่ะอดิศรสกลนครนายโพธิ วีออสชาแนล
ครับ
นะพี่มานา ส่วนพี่มานากับช่างพงเดี๋ยวเราก็คงได้ไปทำธุระกัน เร็วๆนี้แหละนะให้เตรียมตัว ฮะ ไปข้างหน้าครับ
เออครับผมอ่าโอเคโอเคครับ
ไปข้างหน้า เอาแล้วครับ
เดี๋ยวเราก็จะไปธุระกันเร็วๆนี้แหละเตรียมตัวไว้
มาไม่ทัน
มีอะไรเราก็ช่วยกัน ผมช่วยเท่าที่ช่วยได้นะ แต่ถ้าช่วยไม่ได้ก็ตัวใครตัวมันนะ
ครับผม
แต่ประโยคนี้จะอยู่สุดท้ายในความคิดผมนะ
เย็นนี
ระวังรถนะค้รับระวังรถเด้อ
ครับผม
นะโอเคนะครับ
ครับผม
ครับผม
ปลอดภัยปลอดภัยครับปลอดภัย
ขอให้ลุงเดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับผมขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมบ่าวต๋อยกกอกครับสวัสดีครับขอบคุณครับ